อ้าวเริ่มต้นด้วยใส่กะทิแบบนี้วันนี้คุณพ่อขอเดานะครับว่าเมนูที่คุณแม่ทำก็คือวุ้นกะทินั่นเองใช่ไหมครับคุณแม่ รู้เลย
ผิดนะครับ
สวยเด้งมาเลยอ่ะ สวย pop up มาเลยอ่ะแม่
ผมพูดเวอร์มาก
ครกก็สวย pop up มาเลยอ่ะ
ครบเหรอ
นี่คือ
กระชาย
กระชาย
ลองกระชายแก่สิ กระชายเนี่ยมันจะใช้ในแกงป่า กับน้ำยาขนมจีน
วันนี้ทำน้ำยาขนมจีนนะครับทุกคน
แม่ใช้พริกแกงคุณยายน้ำอุ่นค่ะ เผ็ดแน่ เผ็ดแน่เลยอะใส่ไปครึ่งถุงอะเผ็ดนะ
ไงครับคุณแม่
เดือดหอมแล้วแม่ก็ใส่กระชายที่แม่ <coughs> ตำเพิ่มลงไป
เตรียมไว้ตำไว้เมื่อกี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าในพริกแกงคุณยายน้ำอุ่นเนี่ยเขาจะเป็นแกงเผ็ดอย่างเดียวก็คือเอาไปแกงเผ็ดเนี่ยเอาไปทำได้หลายอย่างแต่ว่าถ้าจะทำขนมจีนนะต้องใส่กระชายเข้าไปด้วย มันจะหอมและข้นคลัก แม่เรียกได้ว่าแม่ใช้แบบกะทิสำเร็จรูปนะคะเพราะว่าสะดวกดี เมื่อกี้ใช่ไหมคะมีใส่กะทิมีก็ใส่น้ำนิดนึง เพราะว่ามันจะได้ไม่ข้นจัด นี่ค่ะเดี๋ยวรอเดือดแม่ใส่ปลาทู
น้ำปลาเหรอ
น้ำปลาจ้า
เท่าไหร่อ่ะ
กะกะเดี๋ยวชิมเอา
กากะอีกแล้วเป็นเชฟแบบกากะเอานะฮะ แล้วก็ต่อด้วย
น้ำตาลจ้ะ
อุ้ยทำไมน้ำตาลคุณแม่สีแปลกๆอะครับ
ก็มันเป็นน้ำตาล มะพร้าวออร์แกนิกทำมาจากดอกมะพร้าวออร์แกนิกชนิดผง
ไหนทำให้ถุง ตึงๆสิครับ
นี่ค่ะค่า GI ต่ำนะคะไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่นเอ้ยไม่ใส่สีไม่แต่งกลิ่นนะคะไม่แต่งสีไม่ใส่วัตถุกันเสีย 100% ออร์แกนิกนะคะจากแปลงปลูกเลยมีตาออร์แกนิก3ตาแบบนี้นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้องค์การอนามัยโลกออกมาแล้วนะว่าสารที่ใช้แทนความหวานเนี่ยมันอันตรายนะอาจจะก่อให้เกิดโรคได้นะคะดังนั้นใครที่แบบตอนแรกแบบกลัวน้ำตาลแล้วไปกินสารให้ความหวานแทนเนี่ยที่มันเป็นสารเคมีเนี่ยมันอันตรายนะตัวเอง
ว่า เพราะฉะนั้นแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะให้ใช้เป็นน้ำตาลธรรมชาติแบบไม่ฟอกไม่ขัดสีไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วค่า GI ต่ำแบบนี้แทน
ซึ่งใครที่สนใจอยากจะ F น้ำตาลมะพร้าวดีของแม่จะต้องไปที่ใด
ไปที่ Shopee ก็ได้นะคะ Prouddeethailand หรือว่า Line @proudee นะคะต้องบอกว่าบางทีวันดีคืนดีแม่ไปกดดู Shopee อ้าวแม่ขึ้นอันดับหนึ่ง น้ำ
เป็นสินค้าขายดี
ใช่ที่อันดับหนึ่งไปอีกในตารางแม่ก็ดีใจมากกราบขอบพระคุณลูกค้าค่ะ
ล่าสุดนี่คือเราล็อตใหม่ทำล็อตใหม่มาแล้วนะครับเพราะว่าล็อตเก่าทำกับข้าวไปครั้งเดียวขาดตลาดไปเลย
หมดแล้ว ใช่ชอบขาดตลาดเวลาแม่ทำกับข้าว
ไม่ได้ขายดีขนาดนั้นนะเราทำมาน้อย
<laughs> ทำมาน้อยมะพร้าวที่แบบมะพร้าวดีคือได้น้อย
เราทำมาน้อยจุดประสงค์หลักของเราที่ทำน้ำตาลมะพร้าวดีขึ้นมาก็คือ
ทำใช้เอง
กะว่าทำใช้เองแต่ว่าทำใช้เองเนี่ยถ้าเราไปผลิตเนี่ยมันก็จะเยอะเกินไปเราก็เลยเป็นไง
ใช่ ขายซะหน่อย
ขายซะหน่อยนี่คืออะไรครับคุณแม่
ปลาทูจุ๋ยใช้ปลาทูนะคะ
ปลาทูที่ผ่านการ เขาเรียกอะไรนะตำใช่ไหม
ใช่ค่ะตำปลาทู ตำพอละเอียด โอ้โหนี่เห็นไหมเนื้อปลาข้นคลัก
คนคักไม่มีทิชชู่เนาะ
ไม่มีทิชชู่ค่ะ
โอเคครับ
อันนี้จุดเลือกใช้ลูกชิ้นหมูนะคะ แต่บางท่านก็ใช้ลูกชิ้นปลาไงก็บางทีเขาก็แบบลูกชิ้นปลาเราก็หมู
อืม
ชอบอะไรใส่อย่างนั้นนะจ๊ะ
ลูกชิ้นน้อยไปไหมแม่
แค่นี้มีแค่นี้
เอามีแค่นี้
ใช่มีแค่นี้ แต่ว่าเนื้อปลาเนี่ยพ่อดูสินี่ไม่ใช่ทิชชู่นะ
เออ
ตักมาก็คือปลาล้วนๆนะ
คนคลักเลยอ่ะ
ข้นคลักก็ไม่ได้กินหวานใช่ไหมคะถ้าเป็นน้ำยากะทิอ่ะ
ไม่ได้หวานมาก
แต่ว่านี้ลูกชิ้นหมูนะคะไม่ใช่ลูกชิ้นปลา
โอ้โหสนใจโอ้สะกิดสะกิดสะกิดแม่ใหญ่เลยโอ้อยากดูอยากดู
บอกคุณผู้ชมแล้วบอกคุณผู้ชม
นะ
ซื้อน้ำตาลพาวดีของแม่ผมด้วยนะคะเป็น้น้ำตาลสุขภาพดีออร์แกนิกด้วยอ๋อ้
เอ ย อ๋อเหรอโอ รู้เรื่องรู้เรื่องนะ
เรื่องโอ้ยลูก ฮะ
แม่ปรุงให้เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยอันนี้คือพร้อมกินก็ได้เรียกทุกคนในบ้านมาชิมหมดนะคะน้องแดงน้องเพชรพี่เอื้อยนะคะป่าพ่อมีคนดึงอ่ะ
อะไรอะลูก
มีคนดึง
เขาอยากรู้ไงเขาอยากรู้ว่าแบบ
อยากรู้ด้วย
ทำอะไร อันนั้นน่ะสะกิดสะกิด
ข้าวหนูไม่สนใจหนูสนใจแต่ข้าวแม่กับพ่อนะคะคนโตใช่ไหมลูก
สะกิดสะกิด
ใช่ไหมคะ มันตื่นเต้นเหรอ มันตื่นเต้นเหรอคะมันตื่นเต้นเหรอคะ มันตื่นเต้นเหรอคะ นี่ค่ะพร้อมทานรับทานได้เลยนะคะก็จะเป็นเนื้อปลาทูป่นไปกับกระชายกระชายมันกินแล้วมันเป็นสมุนไพรอยู่แล้วแม่ก็ชอบจะตำใส่ไปอย่างนี้เลยเยอะๆนะคะแล้วก็ลูกชิ้นแล้วแต่ใครจะชอบลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูนี่ค่ะ
โอเคเตรียมตัว เสิร์ฟขนมจีนได้
นี่ค่ะอันนี้เซตของพี่เอื้อยนะคะพร้อมผักเรียบร้อยแล้วกึกกึย